ความร่ำรวยหรือความมั่งคั่ง เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ดีเอามากๆสำหรับทัศนคติของคนบางคนนะคะ แต่ก็อาจจะเป็นปัญหาสำหรับคนบางคนที่ไม่รู้ว่าจะปลูกจิตใต้สำนึก หรือปลูกทัศนคติให้กับความร่ำรวย ให้เกิดขึ้นกับตัวเองได้อย่างไร เพราะว่าความร่ำรวยหรือความดีงามเป็นคุณลักษณะอย่างหนึ่งของจิต หมายความว่า แท้ที่จริงแล้วนะคะ การที่คนคนหนึ่งเนี่ยจะสร้างความร่ำรวยหรือความมั่งคั่งให้เกิดขึ้นในชีวิตได้ มีผลมาจากจิตใจหรือความรู้สึกที่อยู่ภายในจิตใจของเขา ที่มีทัศนคติเกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินหรือความมั่งคั่ง หมายความว่าวันนี้ถ้าหากว่าใครที่อยากจะสร้างฐานะหรือ สร้างความร่ำรวยหรือความมั่งคั่งให้กับตัวเอง วันนี้จำเป็นแล้วล่ะค่ะ ที่คุณจะต้องมีทัศนคติเกี่ยวกับเรื่องเงินไปในทางที่ถูกต้องนะคะ ลองดูนะคะว่าขณะนี้ตัวของคุณเองมีความคิดแล้วก็มีความรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องความร่ำรวยหรือความมั่งคั่งเกี่ยวกับเรื่องของการเงินที่มีอยู่ภายในจิตใจของคุณ ถ้าหากว่าวันนี้นะคะ คุณมองว่าการที่คนคนหนึ่งจะร่ำรวยหรือมีเงินหรือจะสร้างฐานะให้ร่ำรวยได้ มันต้องอาศัยมากมายหลายอย่าง แต่แท้ที่จริงแล้วนะคะ ทั้งหมดขึ้นอยู่กับภายในจิตใจ หรือความรู้สึกของเรา หรือความรู้สึกของคนคนหนึ่งที่มีความเชื่อแล้วก็มีความศรัทธาในตัวเอง ในสิ่งที่เขาคิดว่าความร่ำรวยหรือความมั่งคั่ง เขาสามารถสร้างมันขึ้นมาได้ และเริ่มต้นจากจิตใจและความรู้สึกของเขาในความเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวของเขาเองค่ะ และถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับคุณ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ และถ้าหากว่าคุณไม่อยากพลาดคลิปดีๆต่อไป กดติดตามได้ที่เพจครูแอน สอนสร้างธุรกิจติดปีกเป็นเศรษฐี สวัสดีค่ะ